ตำปลาส้มค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ล้างปลาให้สะอาดแล้วก็ผึ่งไว้สัก 20 นาทีนะตำกระเทียมให้ละเอียด ก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ คือสไตล์แม่นกแลนี้จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็เอาข้าวมาตำได้เลยนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณไม่เยอะนะคะ ประมาณขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นกแลจะตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้กระเทียมละเอียดก่อนนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณเนี้ย เราก็นี่ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ปลาที่เรามันสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วค่ะ เดี๋ยวคอยมาดูนะคะ แบบนี้นะคะสูตรแบบนี้2 วันกินได้อร่อยเลยนะคะ รับรองค่ะสูตรนี้อร่อยนะคะ กินแก้มน้ำลำไยได้อร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวก็ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอมันเหนียวแล้วนะคะ มันเหนียวแล้วเราก็ เดี๋ยวนะคะ ให้มันเหนียวก่อนนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เหนียวนะคะตำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเหนียว สูตรนี้เราไม่ใช้มือคั้นนะคะ เราไม่ใช้มือคั้นตำเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเรากินได้เลยนะคะตอนก็ตำไปประมาณ เดี๋ยวมันเหนียวดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ยังไม่เหนียวนะคะ ครกมันเล็กนะคะ ต้องเข้าใจ แม่นกแลจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จะไม่ใส่ผงชูรสจนกว่ามันเป็นนะคะ ทานแล้วก่อนจะทานค่อยใส่ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นแบบอะไรล่ะ ภาษาภาคกลางว่าอะไรนะ ภาษาลาวบอกมันโอนะคะ มันจะนั่นนะมันจะเปรี้ยวไหมตอนนี้มันก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ มันไม่กระจายเหมือนเมื่อกี้นะคะ อย่างนี้ฉีกกินได้อร่อยนะคะ กับน้ำลำไยนะคะ เหียน้ำลำไยประซานนะคะเพราะโคกมันเล็กไปหน่อย เราจะตำจนนี่เม็ดข้าวจะไม่ติดโคกนะคะ ถ้าเกิดมันได้ที่นะคะ เราก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตายตายหกกระจอนกระจายเลยนะคะ ตอนนี้เม็ดข้าวยังติดสากอยู่นะคะอันนี้ใช้ยังไม่ได้นะคะ เราต้องตำไปสักพักหนึ่งนะคะแม่นกแลก็ตำๆหยุดๆอย่างนี้แหละ เราจะแตะชิมดูก็ได้นะคะ เราจะแตะชิมดูว่าเกลือพอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกลือมันต้องทยอยใส่อยู่เรื่อยนะคะ ถ้าเราตำนะคะ มันเริ่มไม่ติดสากแล้วเห็นไหมคะ มันเริ่มไม่ติดแล้วนะคะ มันก็เริ่มไม่ติดแล้วนะคะ ก็ เราก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันเหนียวดีมันจะไม่ติดตำนานแล้วนี่มันกำลังจะนี่แล้วนะคะ มันเริ่มไม่นี่แล้วเริ่มไม่ติดนั่นแล้วนะคะ สากก็จะเริ่มยกไม่ขึ้นแล้วนะคะ มันจะเริ่ม กระเทียมหรือว่าเครื่องนะคะ ข้าวอะไรมันจะเริ่มไม่ติดสากแล้วนะคะ ตำไปเรื่อยนะคะตำไปเรื่อย เดี๋ยวใส่เกลือลงอีกสักหน่อยนะคะ เราชิมดูก่อน โอเค ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวประกาศเราปลานี้ประมาณ2 โลนะคะ เราก็คงเป็นเกลือประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะของเกลือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมสังเกตดูไหมมันจะเป็นเด้งๆแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นเด้งแล้ว มันจะไม่ติดโคกนะคะ แต่เราก็ยังมันไม่ได้ที่นะคะ ถ้าได้ที่แล้วมันจะไม่ติดสากติดโคกเลยนะคะ มันก็ต้องตำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเด้งแล้วนะคะ มันจะเด้งแล้วมันจะไม่ติดโคกแล้วนะคะ ไม่กระจายแล้วเหมือนตอนแรกๆนะคะ ช้อนยังแบบ พระพียังไม่ติดเลยนะคะ ช้อนนี้ยังไม่ติดเลย แต่มันก็ยังไม่ได้ที่นะคะ รออีกสักครู่ ให้มันเหนียวจนมันไม่ติดเลยดีเลยนะคะ แล้วนะคะ เห็นไหม สังเกตดูไหมคะ มันจะไม่ติดโคกแล้วนะคะ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาเลยนะคะ ฟูขึ้นมาเลยนะคะ แต่อีกสักพักนะคะค่อยๆดูอีกสักพักนะคะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะตำอย่างน้อยๆ20 นาทีหนูหลับกว่ามันจะเหนียวเลยนะคะ ให้มันเหนียวเลยนะคะ ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ รู้สึกมันจะไม่ติดแล้วนะคะ มันเหนียวแล้วนี่ได้ที่เลยนะคะ ตอนนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะเด้งเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จัดการเลยนะคะ เรา เตรียมภาชนะมาแล้วนะคะ นกตำนี้มันได้ที่แล้วนะคะ เนี่ย มันเหนียวเด้งเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จได้ที่เลยนะคะ ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมมาไว้เลยนะคะ มาถึง เราก็นี่นะคะ เราก็ทำให้มันอัดๆกันมันเหมือนกาวนะคะ มันจะเหมือนกาว เพราะว่ามันเป็นแป้งนะคะ เป็นข้าว ก็คงจะเป็นแป้งอะไรเนาะ ประมาณนี้นะคะ ไว้อีก 2 วันนะคะ มาดูหน้าตา แล้วก็พร้อมทานเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตานี้เราใส่ภาชนะแล้วนะคะ ไว้หมักไว้ 2 วันนะคะ 2 วัน 3 วันได้ยิ่งดี พอน้ำมันขึ้นมันก็ทานได้นะคะ นี่ อันนี้จะไว้น้องชายกระปุกใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ข้างบ้านนะคะ ก็จะเราก็อันไหนที่ว่ามันไม่นั่นก็ขออภัยนะคะ ก็ทำได้นี้แล้วเราค่อยมาดูอีกนะคะ อันนี้ก็ใส่ไว้กันกลิ่นนะคะอ๋อโอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ 2 วันทานได้นะคะ คอยมาดูหน้าตามันนะคะ 2 วันจะเป็นยังไง
มานี่ 3 วันแล้วทานได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ยนี่อร่อยมากเลยนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทานได้เลยค่ะ สูตรของนกแลนะคะ